เออเนี่ยพี่เดี๋ยววันเนี้ยหนูไปนี่ปิดทอง
ปิดทอง
ป้าชวนใช่ใช่
ที่ไหนอ่ะ
แถวพระรามสอง
หรอ
ใช่
ไปไกลมากไปกับแม่ด้วยหรอ
ใช่พี่ป้าหนูนี่สายปิดทองเลยอ่ะใช่ทุกทุกปี
ปิดทองหลังพระ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
เอาบุญมาฝากไงแต่เราไม่ว่างที่จะไปอีกนะ เดี๋ยวค่อยว่างๆเลยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
คือ ป้านี่เขาจะมีเป็นเหมือนเป็นปณิธานหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
ทุกทุกปีอ่ะต้องให้ได้ประมาณเก้าวัดอย่างน้อยนะ
อืม
อย่างต่ำ
อืม
สายปิดทองฝังลูกนิมิต
เป็นเพราะทำบุญหรือเปล่าถึงวันนี้ดูแปลกๆตาไปเหมือนสวยขึ้น
ดูแบบว่ามีออร่า มีออร่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกพี่
แต่จริงๆหลังๆมาสังเกตน้องแอนอ่ะดูแบบหน้าผ่องขึ้นนะดูสวยขึ้น
ไอดูดี ไอดูดีเพราะทำบุญเนี่ยเป็นคำตอบดารามากจริงๆต้องมีแบบเปลี่ยนสกินแคร์
แอบไปทำอะไรมา
ไม่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
เปลี่ยนแป้ง
รองพื้น บี บี ซี ซี สารพัดที่แบบประโคมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เหมือน
เออ
แล้วใช่
เดิม
เหมือนเดิม
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนอย่างเดียวยาสีฟัน
เป็นยาสีฟันเหรอ
หืม
ใช่
คุยอะไรกันอยู่แล้ว
พี่หญิง
อุ๊ย
กำลังคุยกับพี่แอน
ผลไม้
โอ้โหมาก็ชนโต๊ะเลยอะ
กำลังทักหนูพี่ว่าหนูสวยขึ้น
เอ๊ะจริงๆน้องแอนดูหน้าผ่องขึ้นจริงนะ
อ๋อ ดูไบรท์อ่ะ
แต่หนูก็ใช้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะพี่
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เวลาแบบนางยิ้มนะ
เออ
มันดูแบบริ้ง
แล้วสดใสหรือว่ากำลังมีความรัก
เปลี่ยนยาสีฟันใหม่
อ๋อ
ใช่
แค่ยาสีฟันทำให้ดูดีได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่รู้แต่ว่าทุกอย่างอ่ะเหมือนเดิมใช้ทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยแต่เปลี่ยนแต่ยาสีฟันนี่แหละ
ไอ้ที่วางๆนี่ของพี่แอมปะเนี่ย
ใช่เพราะหมดไปแล้วแล้วก็เลยซื้อใช่
อ๋อเหรอ
อืม
เนี่ยนะ
เออ
ไทยดีไทยดีรู้จักเปล่า
ไทยดี
ใจดี
ไม่รู้จักต้องออกจากงานไหม
นั่นน่ะดิตอบเป็นคำถามที่ตอบยากมาก
เป็น เป็นสินค้าของสถานีด้วย
แต่ยังไม่เคยเฮ้ยเพิ่งเคยดม
หอมไหม
หอมไหม
หอม
หอมกลิ่นของ
ใช่
ชื่นใจอ่ะ
พวกแบบ การบูนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าพกตลอดนี่ดมตลอดเวลา
มีส่วนผสมของพิมเสนด้วย
พิมเสนการบูนใช่
การบูนพิมเสนเหรอไหน
ใช่
เดี๋ยวก่อน
ขอดมหน่อย
ทำไมทำไมถึงได้รู้สึกว่าที่ดูดีขึ้นเพราะต้องเป็นไทยดีแน่ๆเลยมันมันมันก็คือยาสีฟันป่ะพี่
อืม เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แต่อย่างว่านะเขาบอกว่าคนอ่ะถ้าแบบว่าฟันขาวมันจะทำให้หน้าเราอะดูไบรท์ดูผ่องขึ้น
รู้แต่ว่าใช้อ่ะ
บุคลิกภาพเนี่ยมันจะทำให้
อืม
เออ
บุคลิก
เพราะว่าเนี่ยเห็นเขาบอกว่าสมุนไพรแบบสกัดแบบเข้มข้นมากเลยนะใช้แค่
ใช่
อืม
นิดเดียวเอง
รอ
อืม
ใช่
น้องแอนใช้ใช้
นี่ใช้มาหมดหลอดนึงแล้ว
แสดงว่าใช้มานาน
แสดงว่าฟันขาวขึ้นก็เพราะว่าคงตัวนี้แหละเพราะเขาบ่อกว่ามันมีส่วนช่วยทำให้ฟันขาวแล้วก็ลม
เออใช
ใช่
หายใจหอมสดชื่น
อืม
อืม
แล้วก็อาการเสียวฟงเสียวฟันอะไรเนี่ยไม่
มีไหม
ไม่มีเลยนะ
เออเนี่ยดีเลยน้องนันมีโปรเจกต์พอดีไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่นี่กำลังฟังฟังแบบเอ้ยดีอ่ะ
เราจะทำอะไรอ่ะ
คือหนูว่ากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเปิดร้านขายแบบผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ่
แต ยาสีฟันเนี่ยพี่เอาเอาจริงๆนะ
เออ
ยาสีฟันสมุนไพรอ่ะมันมีอยู่แล้ว
เออ
เยอะด้วยนะ
ในท้องตลาดแล้วมันก็
ใช่
ขายเยอะมาก
ทำการตลาดแข่งกันเยอะ
เยอะ
อืม
แล้วคืออันเนี้ยรู้มาว่าประมาณหลอดละร้อยเท่าไหร่นะพี่ร้อย
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
บาท
เออ
บาท
มันจะแบบมันจะมีคนซื้อไหมมันจะแพงไป
เออ
แล้ว
ไหม
มันจะไปเทียบราคา
กำไรส่วน
แล้วมัน
ใช่ไหม
ต่างที่เราจะได้กำไรมันจะเยอะหรือเปล่า
มัน มันต่างจากยาสีฟันสมุนไพรทั่วทั่วประจุขายมันคืออะไรพี่
เออ ต่างเยอะมากน้องนันอันนี้พี่พี่ได้คุยกับการตลาดใช่ไหมก่อนที่จะทำไอ้นี่ออกมาปกติแล้วอ่ะมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือสมุนไพรสกัด
อือหือ
กับสมุนไพรสดถ้า
อืม
อืม
สดอ่ะ
อ๋อ
ซื้อกิโลหนึ่งก็ไม่กี่บาทถูกไหมแต่ว่าถ้าสกัดเนี่ยมันต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการกลั่นเอาสรรพคุณที่ดีที่สุดในสมุนไพรตัวนั้นมา
อืมอือหือ
ทีนี้เนี่ยกว่าจะได้แต่ละตัวกว่าจะได้แต่ละหยดเนี่ยมันยากมากบางตัวเนี่ยนะถ้าเราไปซื้อไม่ใช่ถ้าละเราไปซื้อแล้วมาผสมในสมุนไพรอ่ะ
อืม
กิโลละเป็นแสนจ้ะ
โอ
อื้ ม
แพงมากเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราจะไปทำแบบแข่งกับตลาดขายแบบเจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ยทำได้ไหมแต่ทำแล้วมันไม่ดีทำทำไมถูกไหม
อืม
ก็เพราะฉะนั้นถ้าไหนๆจะทำก็ทำให้มันดีไปเลยแล้วทีเนี้ยไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่นิดเดียวส่วนผสมหลักๆเลยเชื่อว่าเอ่ยชื่อแต่ละคนจะรู้จัก
อืม
มีอะไรบ้าง
การพลูรู้จักไหม
จาก
การพลูเออ
อืม
สรรพคุณมันคืออะไร
การพลูจะช่วยในทางการแพทย์อ่ะเขาจะไปสกัดเอาน้ำมันของเขาอ่ะ
อืม
มาช่วยแบบบรรเทาอาการปวดฟันลดการอักเสบ
อ๋อ
อ๋ออย่างคนที่เป็นเหงือกบวมเหงือกอักเสบ
คือทำให้ อ่า
ใช่
ที่ทำฟันไอ้ฟันที่คอนคอเนี่ยนะมันช่วยได้
เออ ใช้การพลูช่วยได้แล้วก็จะมีใบ ใบฝรั่งเห็นไหมเมื่อก่อน
อ๋อ
ลำยองลำยองจำได้ไหม
ลดกลิ่นปาก
เออ
ใช่อันนี้จะช่วยได้เยอะ
อันนี้เรื่องชื่อมาก
เออแล้วก็จะมี
โอ้เหมาะเหมาะกับคุณชอบปาร์ตี้
ว่านหางจระเข้
ว่าหาจระเข้ใส่ทำไมอ่ะพี่
ช่วยให้ปากลื่นจะเคลือบช่วยเคลือบเคลือบฟัน
อืม อ๋อถึงว่าเวลาแบบแปรงเสร็จแล้วแบบลองเอาลิ้นแบบดุนๆฟันอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เป็นไง
ลื่นเลย
เห็นไหม
เฮ้ยอย่างนี้แบบคนเสียวฟัน
อืม
คนฟอกฟันแล้วหน้าฟันจะเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช้ได้ใช้ได้เลยเพราะว่ามันไม่ทำลายน้องนันเคยสังเกตไหมเวลาแปรงฟันเสร็จปุ๊บ
ได้เลย
เราจะคนคนไทยอ่ะจะนิยมชอบเสียงกึดกึดถ้ากึดกึด แล้วอ่ะจะรู้สึกเหมือนมันสะอาด
สะอาด
เออเอียดเอียด
แต่นั่นอ่ะคือการทำลายเคลือบฟันของเราอย่างดี
หรอ
เออใช่ใช่
เลยใช่ตัวต้องระวังนะแต่อันเนี้ยเราสัมผัสไปอ่ะน้องเหมือนที่น้องแอนน้องแอนใช้น้องแอนจะรู้ว่ามันจะลื่นลื่น
มันลื่น
ใช่พี่
เสร็จปุ๊บอ่ะมันจะรู้สึกว่าปากมันสะอาดเพราะว่า
อืม
หนึ่งใช้ไปถึงแม้ตัวจะใช้ไปสักประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยตัวก็ยังรู้สึกปากสะอาดเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลไม่มีฟลูออไรด์แล้ว
อืม
อืม
ก็ไม่มีแป้งเพราะของพวกนี้มันจะทำให้มีกลิ่นปาก
อ้าว พี่หญิงแล้วไม่มีฟลูออไรด์มันจะไปป้องกันฟันผุได้ยังไงอะ
เออ
นี่ไงฟลูออไรด์ส่วนมากคนจะคิดว่าแบบอุ้ยตอนเด็กๆอ่ะเห็นไหมคุณครูหลังจากแปรงฟันเสร็จเขาจะให้อมฟลูออไรด์ใช่ไหม
โอ้โฆษณามีฟ
ใช่
เออ
ลูออไรด์ป้องกันฟัน
เออ
ป้องกัน
ผุ
ใช่
ฟันผุถ้าใส่ในปริมาณพอเหมาะอ่ะจะช่วยป้องกันฟันผุแต่ถ้ามากเกินไปจะทำให้ฟันผุ
อืม
โอ
เออ
นี่คือฟลูออไรด์
้ถ้าปริมาณที่มากเกิน
ใช่ทีเนี้ยในในสรรพคุณของพวกสมุนไพรที่เราเอาใส่ในยาสีฟันของเราอ่ะมันช่วยได้อยู่แล้ว
คือช่วยป้องกันฟันผุ
อื
ใช่แล้วมันมีเทคนิคอะไรรู้ไหมพี่
ม
ค่ะ
ชอบมากตอนแรกก็บอกก็ไม่รู้แต่ว่าเราไปคุยกับพวกนักวิจัยแล้วก็คนที่ทำไทยดีให้อ่ะเขาบอกว่าถ้าอยากรู้อ่ะโดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะเขาจะมีปัญหาเรื่องเหงือกล้นใช่ไหมมีไหมเออ
อืม อ่าใช่ใช่ใช
เออ
ปัญหา
ใ
่
เหงือกล้นอะไรอย่างเงี้ย
ช่
แปรงยาสีฟันไทยดีไปสักพักหนึ่งแล้วก็อย่าเพิ่งบ้วนทิ้งให้ไปอาบน้ำใช่อมไว้ก่อนให้ไปอาบน้ำล้างตัวอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาบ้วนน้ำทิ้งมันจะทำให้เหงือกเราแน่นขึ้นกระชับขึ้น
อ๋อให้อมไว้เหรอ อืม
อุ้ยดีอ่
โอ้
เออ
แปลก
ะ
บางคนอ่ะเออบางคนตัวที่เขาเป็น
ดีเนาะ
messenger ที่เขามาส่งของให้เราอ่ะตอนนั้นอ่ะเขาปวดฟันมากเขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยลองบีบยาสีฟันอ่ะใส่บริเวณที่ปวดแล้วหาย
อืมอืม อืม
เออจริงๆนี่ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะ
อ๋อ
เออ
หายจริงๆ
เออ
แล้วอีกเคสหนึ่งก็คือเอาให้พี่บี
ไม่เหงือกตามพุง
อืม
แม่บ้านเราอ่ะ
อ่า
ให้ลองแบบพี่บีลองแล้วเป็นยังไงบอกเออปกติอะพี่อะจะนัดหมอไปขูดหินปูนแต่เนี้ยไปดูฟันอีกทีนึงอะไม่มีละ
อืม อื
ดีมากเออมันมันช่วยแบบลดได้หลายเรื่อง
ม
ด
เออลดีเรื่องหินปูนเรื่องคราบเหลืองๆก็จะจางลง
มากใช่ ใช
ใช่
่
แล้วก็ทำให้ปากลื่น
คาบชากาแฟ
อ่า
สะอาดขึ้น
อืมบรรเทาอาการปวดฟัน
ปวดฟันเสียวฟันคราบเหลือจากชากาแฟสูบบุหรี่
ใช่ อ่า
ได้หมดเลยป้องกันฟันผุได้ด้วย
ได้หมด
ใช่โดยไม่จำเป็นต้องใส่ฟลูออไรด์ลงไป
ใช่
โอ้
อืม
ไม่ต้องเสียเงินไปไปเขาเรียกว่าอะไรนะฟอกฟงฟอกฟันทำเล
ยเลิศ
ใช่เปลือง
ซงเลเซอร์ตั้งหลายพัน
เออเนี่ยหลอดเดียวเนี่ยรู้เรื่อง
แล้วมันเป็นสินค้าของไทยด้วยรู้เรื่องรู้รู้เรื่องตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะครั้งแรกที่มาลองใช้อ่ะประทับใจเลยบอกเออรู้สึกปากสะอาดจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วนะก็คือใช้ของ
อืม
ไม่เปลี่ยนใจ
ไทยดีตลอดใช่
อืมแล้วสารสกัดนี่แบบเกรดพรีเมียมนะ
พรีเมียม
เทียบกับพวกตามท้องตลาดไม่ได้นะถ้าอย่างนี้
ไม่ได้น้องนันอันนั้นอ่ะ
คนละเกรด
มันจะเป็นสมุนไพรมันสดแล้วมันมันทำลายเคลือบฟันมันจะทำให้เสียวฟัน
คนละเกรด แล้วคิดดู อืมคนละเกรดจริงแล้วบวกค่าโฆษณาอีกนะแล้วคิดดูว่าต้นทุนเขาประมาณเท่าไหร่ค่าโฆษณาตั้งเท่าไหร่แล้ว
เออ แล้วร้อยเก้าสิบที่จะบอกว่าไม่แพงเลยน้องนันท่านน้องนันเอาไปขายที่ร้านนะ
อ่า
มันมีแบบสำหรับผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายกำไรเนี่ยหลักสิบแล้วหลายสิบด้วย
นี่ปกติอ่ะ
โอ้
พี่หญิงยาสีฟันขายกันกำไรหลอดแล้วแบบสองบาทสามบาทห้าบาท
เท่านั้นแหละ แต่อันเนี้ย
อันนี้ได้เป็นสิบเลยเหรอ
สิบกว่าด้วยหลายสิบด้วย
สิบกว่า พี่จะบอกว่าประมาณถ้าซื้อไปในลักษณะตัวแทนจำหน่ายกะว่าร้านตัวเองเดินเข้ามาเยอะอย่างน้องนันอ่ะจะชูเรื่องแบบพวกสมุนไพรพวก
ใช่
healthy ใช่ไหม
อืม
อันเนี้ย
อืม
โอ้ได้เลย
พี่ได้น้องนันน่าจะได้หลอดละห้าสิบบาทอัน
เนี่ยคุณแม่
เฮ้ย
นี้คือ
สนใจอยู่
อุ้ย
เออ
จริงคุณแม่ถามอยู่
จริงคุ้มคุ้มคุ้มค่า
ว่าเนี่ยจะจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
อุ้ย
ไม่แล้วถ้า
ต้องแบบกี่กี่หลอด
เออ
กี่หลอด
ถึงจะได้ราคาอันนี้
จริงๆไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็ได้นะ
โทรถามได้โทรถามได้ ใช่
แค่เราแบบเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็รับออเดอร์แล้วก็ส่ง
รับไปขายในอินเทอร์เน็ต
อุ้ยดี
ตามโลกโซเชียล
ซึ่งไม่มีขั้นต่ำใช่ไหมคะ
มีมีขั้นต่ำเหมือนกันน้องนัน
อ๋อ
มันจะมี
มันจะมี กี่กี่โหล
ใช่
ลดได้หลอดละกี่บาทอะไร
อ๋
ปริมาณการซื้อกับ
เงี้ยอ่า
อ
ราคามันก็จะเออ
จะต่าง
คือต้อง
ใช่
มันก็จะเป็น
กัน
ใช่
โทรศัพท์มาสอบถามดู
สัดส่วนกันไป
ใช่
เนาะ
อย่างอย่างที่เราทำโปรโมทไปใช่ไหมจะมีหกแถมหนึ่งหกหลอดแถมหนึ่งหลอดอัน
เออ
หอมชอบกลิ่น
นี้เป็นโปรโมชั่นอยู่
อืม
แต่ถ้าอย่างพี่พรามอ่ะพี่พรามจะได้กำไรเยอะเพราะพี่พรามเป็นตัวแทนระดับจังหวัด
เหรอ โอ
หู
อู้
้ถ้า
ย
สกลนครนี่ขอจองเลย
ระดับจังหวัดก็ได้ ส่วนต่างเยอะขึ้น
โอ้ดีอ่ะ
ใช่ใช่ก็คือยิ่งจำนวนเยอะ
เพราะฉะนั้นต้องรับปริมาณเยอะ
ใช่ใช่พี่
เออ แป๊บเดียวก็ขายได้แล้วน้องนันเพราะยาสีฟันคนใช้แล้วหมดไป
ไม่แล้วมันเป็นของแบบ คนต้องใช้
มันเป็น ใช
ใช่
่
แล้วหมดแล้วต้องซื้อใหม่แล้วไม่เสีย
เออ เออ
เออสต็อกได้เลยสบายใจ
ใช่
และที่สำคัญคือใช้ดีแล้ว
เลย
สองปี
ก็จะใช้เรื่อยๆเหมือนอย่างเนี่ยเหมือนอย่างแอนเนี่ย
ๆอืม
ใช้แล้วติด
ก็ใช้หลอดหนึ่งแล้วต้องมามาซื้อใหม่อีก
เออ
โอ้ดี
แล้วคือทุกอย่างมันได้มาตรฐานนะคือเราทำแล้วเราสร้างความมั่นใจให้กับคนใช้ไงอย่างน้องแอน
เออ
อืม
เนี่ยน้องน้องแอนก็แหมระดับอย่างนี้เนาะก็ต้องแบบโอ้พี่แล้วมันได้อย.ไหมโรงงานผลิตเป็นยังไงทุกอย่างปลอดภัยอย.ก็ผ่านเรียบร้อยมาตรฐานโรงงานก็
เออใช่เพราะเวลาขายอ่ะ อืม
จี เอ็ม พี แล้วก็จัดจำหน่ายเนี่ยก็คือทีวีของเรานี่แหละพี
อื
ที วีเป็นคนจัดจำหน่าย
มเออนี่ไงมีอยู่ข้างๆข้างๆ
น่ะ มีตา
ใช
กล่องด้วยพี่ตัว
พีคอ่ะเออ
่
มี จี เอ็ม พีชัดเจนมีเลขจดแจ้งชัดเจน
ค่ะ
อืม
เออ
มีตราพีซทีวีด้ว
นี
ไง
ย
นั่นแห่ละนั่นแหละ
ใช้ไปนี่หัวใจเดียวกันเลย
ไม่ต้องพูดกันเยอะไม่ต้องพูดกันเยอะเอาไว้ขายดีอย่างนี้เออดี
สบายใจเออสบายใจสบายปาก
ใช่
เลิศ
แล้วเราทำไม
โอเค
ดีชอบ
ยังไม่ใช้กันอ่ะสองคนก็ใช้กันไปแล้วอ่ะน้องนัน
เออก็ช้าอยู่
ก็นี่ไงก็นี่ไง
ช้าอยู่ใหญ่
ก็ต้องคุยนี่ไง
เออ เราก็สวยช้าดิทีเนี้ย
รีบไปซื้อมาใช้เลย
เออเดี๋ยวไปซื้อไหม
ใช่
เออ
อยากได้ของฟรีไปใช้นี่
ซื้อ
อ๋อโอ้ยนี่ซื้อนี่ซื้อนะ
ซื้อไง ร้อยเก้าสิบ
หรอ
ใช่ค่ะ
เอาต้องควักเงินวันนี้ร้อยเก้าสิบบาทไปลองใช้
ซื้อหลายหลอดแล้วคุณแม่ก็ฝากซื้อซื้อไปหลายหลอดแล้วเนี่ย
ซื้อ
ไม่แล้วร้อยเก้าสิบใช้ได้นานนะประมาณสี่เดือนเลยนะตัว
หรอ
โอ้สี่เดือน
เออถ้าใช้คนเดียวแต่ถ้าว่าบ้านบ้านเธอคนอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ถ้าใช้คนเดียว
เออ
ลดหลั่นกันไปตามจำนวนคนแต่ใช้ได้ทั้งครอบครัว
โอ้เดี๋ยวหนูไปคุยฝ่ายการตลาดเลยดีกว่า
เออไปคุยไป
แต่
อ่า
คุย
เดี๋ยวก่อนหนูไม่รู้เวลาแต่ถ้าเกิดไปเดินไปหาฝ่ายการตลาดไม่ทันหนูโทรมาถามก็ได้ใช่ไหม
โทรได้ตามหมายเลขเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขให้ดู
ได้ ใช่คุณผู้
เออเดี๋ยวหนู
ก็ได้
ชมก็โทรมาสอบถามได้เหมือนกัน
ขอขอเบอร์
อืม
นะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
อืม ใช่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปอัดรายการในหัวก่อน
อ๋อโอเค
ในหัวรออยู่อีก
โอเคโอเค
โอเคโอเคคนกลางคลอง
โอเค
บายบ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
าย
บ๊ายบายแล้วเจอกันพรุ่งนี้เรามี
คนกลางคลอง
เดี๋ยวเดินเอาไปให้นะเดี๋ยวขอไว้แบบจะดมหอมอะ
นัดกันนะ นี่สวยขึ้นเลยให้ต้องถามนะ
หอม
ตัว
เออสนใจ ฟันจะได้ขาวใส แล้วทุกวันเนี้ย